ดนตรีนาฏศิลป์ ป หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ บทเพลงในท้องถิ่น เรื่อง เพลงพื้นบ้านภาคใต้ สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูการพิชา หรือว่าครูอุ๋ม ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์เหมือนเดิมนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้นเราไปทบทวนบทเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะคะ ในเรื่องเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเพลงพื้นบ้านภาคอะไรไปคะ อ่า ก็คือเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ แล้วเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ครูได้ยกตัวอย่างไปมีสามเพลง อะไรบ้างเอ่ย ใครจำได้บ้าง อ่า ก็คือเพลงหมอลำนั่นเองนะคะ สองก็คือเป็นเพลงโคราช และสามก็คือเพลงกันตึมนั่นเองค่ะ และตัวอย่างที่ครูยกไปก็คือเพลงหมอลำใช่ไหมคะ มีลักษณะยังไงเอ่ยเพลงหมอลำ อ่า ก็คือเป็นเพลงร้องเล่นสำหรับหนุ่มสาวใช่ไหมคะ หรือว่าผู้ใหญ่นั่นเอง เพื่อความสนุกสนานนะคะในเทศกาลต่างๆนั่นเองเนาะ และความน่าสนใจของเพลงนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่บทเพลงและทำนองเพลงนั่นเองที่สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานให้แก่ผู้รับฟังนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนเพลงพื้นบ้านภาคใด เราไปชมกันเลยค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะก็คือ เพลงบอกนั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงบอกเป็นเพลงที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายนะคะ และเป็นเพลงที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆ เช่น บอกวันสงกรานต์ บอกข่าว บอกร้องชา ร้องชาก็คือการร้องชมเชยหรือว่าการร้องบูชานั่นเองนะคะ ส่วนการร้องบอกประชันก็คือการร้องโต้ตอบกันกับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆค่ะ ซึ่งความน่าสนใจของบทเพลงนี้นะคะ อยู่ที่คำร้อง คำกลอน และปฏิภาณไหวพริบของผู้ร้องนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้บทเพลงนี้มีความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็การร้องเพลงนี้จะไม่มีท่ารำประกอบนะคะ แต่จะเน้นการขับร้องที่ฉลาดหลักแหลม ในการขับร้องโต้ตอบกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีตัวอย่างเพลงพื้นบ้านภาคใต้ มาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
เลวนังบูชาพระนันติบริสุทธิ์
เอวะเอนันติบริสุทธิ์
ลูกนางบูชาพระองค์ที่บริสุทธิ์
ว่าโตยจาชา บริสุทธิ์
เลวนั้นคือพระพุทธ พระธรรมทรงนองเออนะพระพุทธ
ชายและพระธรรมพระสงฆ์
พระธรรม ไหว ตั้งสามองค์พระรัต นังครบเลวแก้วทั้ง สา
ครบมาแล้วแก้วทางเออสามไว้ทางสามองค์พระรัต
ม เลว ตา
นังครบ
ครบ
แล้วแก้วทางเออสา
ตั้ง เลวลูกวายบิดโดลกับคุณมารดา
ม ไอ ไหว ไหวบิดโดนมารดา
เลววายนะบิดโดลลูกวายคุณมารดา
ว่าโต ยจา จา มารดา
กระทั่งทรงคือปลาเส้นงาม
เส้นงาม
โพเมนั้นคือปลา
ใจแล้วที่เส้นงาม
งามโปรดจงติดตาม มาคุมกันไม่ให้ลูกรับอันตราย
ไม่ให้ลูกรับอันตราย
แล้วโปรดจงติด
จงติด ตา
ตามก้าวมาคุมกัน
มคุ้มกัน ไม่ให้ลูกรับอันตราย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านภาคใต้นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีแค่เพลงบอกนะคะเด็กๆก็ยังมีเพลงนานะคะ แล้วก็เพลงฮูรูนะคะและยังมีอีกหลายๆเพลงเลยที่เป็นเพลงพื้นบ้านของภาคใต้เนาะ และสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน ข้อแรก เพลงพื้นบ้านภาคใดนะคะ ข้อที่สองชื่อเพลงว่าอะไร ข้อสามจังหวะของเพลงเป็นอย่างไร และข้อสี่คือความน่าสนใจของเพลงคืออะไรนะคะ โดยทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเขียนหัวข้อตรงกลาง และเขียน หนึ่งถึงสี่ ไว้นะคะ และอย่าลืมเลยเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ทุกครั้งนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนจบกันไปแล้วเนาะ สำหรับหน่วยที่สี่บทเพลงในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่เพลงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ สรุปบทเพลงพื้นบ้านของไทยสี่ภาคนะคะ บทเพลงพื้นบ้านของไทยสี่ภาค ภาคที่หนึ่งที่เราเรียนกันก็คืออะไรคะ อ่า เพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะคะ ก็จะมีเพลงซอ เพลงจ๊อยนะคะ แล้วก็เพลงข้าวนั่นเองค่ะ ภาคที่สองคือเพลงพื้นบ้านภาคกลางนั่นเองนะคะ ก็จะมีเพลงเกี่ยวข้าวนะคะ เพลงเต้นกำลำเคียว แล้วก็เพลงลำตัดนั่นเองค่ะ และภาคที่สามก็คือเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสาน ก็จะมีเพลงหมอลำนะคะ เพลงโคราช แล้วก็เพลงกันตึมนั่นเองค่ะ และภาคสุดท้ายที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะ ก็คือเพลงภาคใต้นั่นเอง ก็จะมีเพลงบอกนะคะ เพลงฮูลู แล้วก็เพลงนานะคะ และยังมีอีกหลายเพลงเลยนะคะ ที่เป็นเพลงพื้นบ้านของไทยเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมาทำแบบทดสอบด้วยกันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย